สุดท้ายนี้ผมให้พรดีกว่านะครับ ผมเป็นคนชอบสร้างบุญ ไม่ใช่ต้องการเอาหน้าเพราะผมคิดว่าผมอาจจะอายุไม่ยืนกลัวตายไปแล้วไม่มีบุญดังนั้นจึงนำคนสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ศาลาปฏิบัติธรรมซื้อที่ถวายวัดมาทั่วประเทศทุกทิศ ขอให้บุญกุศลอันสุจริตอันเป็นศรัทธาเป็นมงคลนำพาให้ประสบความสำเร็จแก่แฟน คลับที่ติดตามอีจันทั้งอีจันหลักใน Facebook นี้และอีจันบันเทิงนะครับตลอดจนทุกช่องทาง YouTube นู่นนี่นั่นของอีจัน แล้วขอให้ ท่านผู้บริหารอีจันตลอดจน พนักงานเจ้าหน้าที่ทีมงานทุกคน นะช่างกล้องนะกองบรรณาธิการรวมทุกสิ่งทุกอย่างนะช่างภาพจงประสบความสุขความสำเร็จเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตจากร้ายกลายดีพ้นจากความหงองหงอยเหงา เศร้าเป็นรวยสุขในทุกสถานพร้อมกับเบิกบานพร้อมกับแฟนคลับทุกคนทุกท่านจากนี้สืบไปเทิน